สวัสดีครับทุกคน <coughs> มืด สวัสดีครับยามเช้า ตอนนี้เป็นเวลา เช้าแล้วเนี่ย สวัสดีครับทุกคน โอ้ย ทุกคนเป็นไหมเวลาแบบเช้าๆแบบลืมตาแบบ วิ่งเลย วิ่งใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันก่อนดีกว่า กลับมาที่เตียงเราเหมือนเดิมนะครับก็ ผมว่าเรามาดูหนังกันดีกว่า นี่ Netflix ดูหนังเรื่องอะไรดีทุกคน เฮ้ยดูเรื่องนี้ดีกว่า นี่ทุกคน
เดี๋ยวนี้ข้านะ มีวิ่งทำครัว
เคยดูไหม
ประจำวัน
เรื่องมันชื่อเรื่องว่า
ข้าเสียใจด้วยนะ แต่ข้าจะไม่ตีดาบ
รุโรนิเคนชิน เรื่องนี้สนุกมากเลยเกี่ยวกับแบบ ซามูไรอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวดูหนังก่อนนะครับทุกคน ไป ทุกคนครับผมลืมอัดคลิปตอนกินด้วย <laughs> ก็เลย ผ่านมาสักพักแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามจะ4 โมงแล้วนะ ก็ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันนะทุกคนโควิดก็คือแบบ จริงๆช่วงนี้ติดไอ้นี่มาแหละเพลงของไอ้ ที่ในเรื่อง Nevertheless I get the different ติดมากเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเล่นเพลงนี้ดีกว่า โอ้ย เพลงนี้เป็นเพลงขัดใจนะทุกคน เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสายสัมพันธ์เธอต่อไปยาวนาน หยุดเวลาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อม ร้องไงต่อวะ ร้องเพลงอะไรดีทุกคน ร้อนมากตอนนี้ แอร์ก็คือ ปรับเป็นเวลาปรับอุณหภูมิ นี่ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหม28 องศาประมาณนั้นทุกคน หาลาก็ร้อนนิดๆนะแต่ก็เย็นอยู่ อันนี้ไม่ใช่ห้องผมนะทุกคนผมมาอยู่บ้านพี่นะ เอ้ยอะไรติดเต็มแล้วเนี่ย มันเหงาอ่ะ ก็เหงาจริงแหละ ทุกคนครับหลังจากผม ฟังเพลงเป็น เวลาสักพักแล้วก็มาดูหนังจนตอนนี้เป็นเวลา กี่โมง จนตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่า เหมือนมืดจังวะ โอเคได้ที่ ก็เนี่ยแหละครับทุกคน ทุกคนครับ คือ คือผมลืมบอกทุกคนไว้คือผม กลับบ้านมาแล้ว แล้วก็ เป็นชุดเรียบร้อย ยังอ้วนอ่ะ แต่ว่ากินเส้นไปแล้วแหละผมอ่ะก็เลย เอาข้าวมาใส่คลุกกินต่อ หน้าบาน เดี๋ยวรอตอนที่ผมกินเสร็จเดี๋ยวผมกะว่าจะไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จจะกลับไปปรับรถดีกว่า ไป ทุกคนครับผมก็ อาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน หนาว นะทุกคนแบตจะหมด ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะ นั่งเล่นเกมไป ตอนนี้นะทุกคน แล้วก็กะว่าจะถ่าย TikTok ลง นะครับ ตอนนี้คิดว่าว่านทำอะไรอยู่ทุกคน คิดว่าว่านทำอะไรอยู่ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่ม47นะทุกคน จ้า สว่างจ้าเลยกันทีเดียว ทุกคนผมว่าผมไปทำ TikTok ก่อนดีกว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวไปทำ TikTok ก่อน ทุกคนครับผมก็ทำ TikTok เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือ เริ่มง่วงแล้วตอนนี้ ก็วันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับวันหนึ่งของผมนะครับก็ไม่มีอะไรนะทุกคน วนๆอยู่อย่างนี้ในช่วงนี้นะทุกคน ก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคนช่วงนี้โควิด ฝันดีนะครับทุกคน